รัชดา ชาแนลอีกเช่นเคย วันนี้พาสี่ตัวร้อยมานะ พาสี่ตัวร้อยมา ตัวละร้อยหมดเนี่ย ใครจะเหมาก็เหมาหมดเนี่ยร้อยหนึ่ง
ฮะ
อันนี้คือพาเขามาทำอะไรพี่ สอนเหรอ ขับรถ
สายเกลือขับรถ
มันอยากขับรถ มันอยากขับสองที
อ๋อจะไปน้ำไม่อาบปี
เอ้ย
ยีราฟ
นี้
ต้องต้องบอกว่าไอ้เกลือมันไม่เคยขับรถรุ่นนี้
ปี ใช่ ปีนี้จะเอาไอ้เกื้อไปด้วย จะให้มันขี่
ไอ้แบงค์มึงมาแรปเรื่อง
เด็กปั้น
อ่ามึงเลือกเอาระหว่างเอสพันกับคันนี้
รถนี่ให้ฟังหน่อยดิ อันนี้อะไรสินค้าเข้าอีกแล้ว
ได้หมดพี่
โฆษณาอย่าไปยุ่งกับเอาป้าย
อ๋อ ขั้นโฆษณาก่อน
ป้ายทำไม่ทันต้องให้ตัวนี้ยืน
อ่าทายเกลือก่อนมาทาปาก
ไหนผมขอ test เลย ผมเป็นคนแบบ
ทาปากเกลือเดี๋ยว พี่ทาตาตรงปากตรงนี้
ไม่ต้องทาเหล็กดิอย่าไปทาเหล็กดิทาปากกูดิ
มึงไม่เอาเหล็กออกก่อน
เฮ้ยไม่ใช่ทาปากแม่งออกเห็นไหม
ทายแบงค์ด้วยทายแบงค์ด้วย
เฮ้ยเอ้ยอร่อยว่ะ
เห็นไหม
ดาดาแบงค์ทายโบ๊ทด้วย
เห็นไหม มันจะชมพูเลยเห็นไหม
เออสวยจริง
เฮ้ยพี่มันกลิ่นนมว่ะ
นี่ยี่ห้อเนี่ยอันเนี้ย
หอมปะ
อันนี้อันนี้อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ
กินอะไร ปาก
พีชพีชกินพีชอือหือนี่ท่าเดิมเลยท่า
อืม
พีช
ตึง
แม่
นี่คือเป็นลูกพีชใช่ไหมใช่
มาใกล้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 แล้วก็
เออ
มาใกล้มาใกล้
มึงด้วยนะบอยแบงค์มึงถ่ายเลย
มาใกล้
เดี๋ยว
มาใกล้
นะโบท
ถ่ายดู ดูมาใกล้ๆมาอ่าโอเค อันนี้กูก็ทาเนี่ยเห็นไหมอ่าอืมอืม
เง
อืม
เบียร์อะไร
บอสแล้วบอสก็ทานะสัตว์ทาเขานิ้วนี้ทาตัวเองนิ้วนี้
อืม เฮ้ยหอมจริงหอมหอมเฮ้ยหอมดิ
อันนี้คือกันน้ำสีไม่
หอม
ทา
หลุดพี่
ฮะ
กันน้ำสีไม่หลุด
กันน้ำจริงป่ะ
ใช่
โบอสของแท้ป่ะเนี่ย
อืม
ทาสองนิ้วดิทาสองนิ้ว
ไอ้เกลือไปเลยเกลือไปเลย
อืม
ทาสองนิ้ว
อืม
เอาไปแย่ปากแบงค์เหรอ
เออมันคนละรูคนละนิ้วกัน
รอ
คนละนิ้วกันคนละนิ้วกัน
อ้วกเลยเหวอ
ไปดูกล้องได้เลยก็คนละนิ้วใช่ป่ะมุมกล้องเมื่อกี้
ยกเลยวะ
เฮ้ยแต่หอมจริงหอมจริงมันเป็นกลิ่นเบอร์รี่ป่ะใช่ป่ะเบอร์รี่ป่ะ
คนละนิ้วใช่ป่ะ แบงค์แรปอันนี้หน่อยดิ
กลิ่นพีชค่ะนะ
แรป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 เลยแบงค์
อ่ะไป
แรปเออเอาเลย
โยโย่
โอเคพอ
เดี๋ยว
อ๋อ
เช็คเช็คกับไมโครโฟน one two ลิปพีเขาบอกว่าทาติดใจของจริง
เพื่อนเราขับนี่เลยวะ
คนอย่างแบงค์เรเตอร์ไม่เคยทาเล็บแต่ลิปอย่างเงี้ยแนะนำให้มาใช้กันโย่
ทีนึง ยอด
ไม่เอา
เห็นรูนเปล่าเออมันก็
เห็นป่ะจังหวะไถอะ
เอ้ยเอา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 
เสียบปลั๊กอะเสียบดีๆ
หนา
เสียบดีๆดิเสียบดีๆเสียบดีๆเสียบเสียบดีๆ
แป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เสียบดีๆ
กูว่าไม่ได้ขี่ เออก็ถูกนี่ก็คนปกตินี่
แรปแรปเพลงนี้เด้
เออ แล็บ
รถเมลายรถเมลาย
โย่รถเมลาย
มีการสะบัดนะ
เชิญเชิญขึ้นเลย
คนขี่เขาบอกว่าเป็นไอเฮียเนี่ยมาได้ยังไง
เฮ้ยมันต้องมีกล้องอีกมุมเอาเอากันเลย
อ่ะ อ่ะอยู่มาแปดปีมันก็ยัง
เสียบแบตแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
ไม่มีอะไรดีขึ้นโย่
เปิดเอาลัน
กดออฟรันแล้วก็ต้องรอแบบ
เออ เอาเกียร์ขึ้นเอาเกียร์ขึ้น เกียร์สองปากไม่ต้องกำคลัตช์มึงจะกำทำไมติดยังเออพอ ติดแล้วค่อยกำถูกไหม
ชาร์จ เอานะ
อ่า
อ่า
เออ
ตบลงไปเกียร์ว่างเกียร์ว่าง
เออ เหี่ยวพัง
ว่างยังเปิดดิ ว่างยัง
เหี่ยวพัง
เร่งไว้เร่งไว้เร่งไว้
เร่งไว้เร่งไว้
ฟังแล้วปล่อยคลัตช์
เพียวพังกว่าเว้ยเพียวพังเว้ย
ปล่อยเต็มเต็มนะออกเต็มเต็มนะ
ไปเลยเกลือไป
ออกเต็มเต็มเลย ปั๊มอ่ะปั๊มออกเต็มเต็มอ่ะ
เข้าแท็ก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 ตรงนี้
เอาแท็กดิ
เข้าแท็กตรงนี้
แท็กอยู่ตรงนี้มึงปั๊มแรงๆเลยนะปั๊มแรงๆเลยนะ มึงใส่เกียร์แล้วปั๊มมันนั่นนะแล้วปล่อยคลัตช์เลยนะ
ไป เออไป
เออเออ
ใส่เกียร์เกียร์หนึ่งลง
ปั๊มแรงๆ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 ปั๊มมีแกปั๊มปั๊มปั๊ม
เอาดิเอาดิดูมือพร้อมไหม พร้อมไหม
ปั๊มดิ เออปั๊มเอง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 ไปเลย
ไป
ได้ปะ พี่สอนให้มันดิพี่สอนมันออกดิ
มานี่
ไม่เป็นเลยใช่ไหม
มานี่จะสอนให้
เดี๋ยวมึงดูเวลาเขาปั๊มออกต้องปั๊มนี่มึงไม่ต้องกลัวมันพัง ปั๊มออกอย่างนี้ เออมึงต้องปั๊มอย่างนี้ ระโบดดูอย่าดูระโบด
แล้วทำไมไม่กำขาล่ะ
นี่ดูดูระโบดระโบด เดี๋ยวระโบดเสร็จปุ๊บไอ้แบงค์มันขับไม่ได้
ทำไมไม่กำขาล่ะ
รถออกไปได้ไงวะ
เฮ้ยทำไมพี่ไม่กำขาล่ะ
นะ
ไประโบด มึงดูมึงดูระโบด
นี่ให้นาทำนะ
ปั๊มแรงๆอย่างเมื่อกี้นะโบด ใส่เกียร์มันมีคลัตช์ปกติ
ออกยังไงเมื่อกี้ออกไง
ยังไง
เกียร์หนึ่งตกลง
ตกลงเล่นเกียร์หนึ่งพอ ไม่อยู่ มันน้อยไปมันเหมือนเด็กน้อยขับอ่ะ
ออกไปเลยล้อหมุนไม่เป็นไรออกเลยออกเลย
จะล้มเลยพี่
เอาแบบไหนอะ
พี่ปั๊มอย่างนี้ดิพี่ขี่แบบ มันไม่หาเอาหรอกว่ะ คันเร่งมันเบาอยู่อย่างนี้ได้นะ เออเดี๋ยวไปครับ
อย่างนี้เลยเหรอ
เข้าใจป่ะ
ไอ้เกลือดีกว่า
เมื่อมาปั๊มออกไป
ไอ้เกลือดีกว่าไอ้เกลือดีกว่า
ให้เครื่องเบิร์นยางก่อน
เมื่อมันยาง
เครื่องขึ้น
ไอ้เกลือดีกว่า
ขึ้น ไอเกียร์หนึ่งกดลงไป ใส่เกียร์หนึ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเกียร์ขึ้น ลุกขึ้นกำขาไว้ ปล่อยปล่อยปล่อยเอาขาลงนี่อ๋อเบิร์นยางค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยครับ เป็นคันๆไหมดิ แม่งแรงว่ะ
เฮ้ยเออมันติด
กูรู้มัน แรงแต่กูไม่เอามาโคนงอนะกูไม่เอานะ
ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมที่เขาแข่งกันอ่ะ
ได้นะพี่พี่
ถูกไหม
พี่รถคันนี้ขี่อย่างนี้ได้นะ
พี่ไอ้พี่ไม่ได้อะ โอ้โห ไม่ห่วงรถพี่เขาเลย
เหี้ย เอ้ คาเกียร์ด้วยมาปลดแกบ้าง
ใช่เหรอเอาไอ้เหี้ยนั่นก่อนดีกว่า
นั่น
ได้แล้ว
เฮ้ยแต่สินค้าใช้ดีใช่ปะ
ดี
ดี
ใช่ปะ
ดีดิ
แต่รถอะดี
เฮ้ยกล่องกล่องไปแรปแรปแรปสินค้าหน่อยดิแบงค์แรปสินค้าหน่อย
อ่าแรปสินค้าไปแรปสินค้าหน่อย
แรปสินค้า
แรปสินค้า
โอ
พักโฆษณา
หน่อย
เคจบละ
อ่าโอเค
สักครู่
ชื่อแบรนด์อะไรนะ
เอา
ไอ้เหี้ยมึงโดนสอกเขาเหรอไอ้สัตว์ไม่รู้เรื่องเลยดิมึงเนี่ย
แรปสินค้าโอเค
แบรนด์อะไรน้องยัง
แบรนด์อะไรแบรนด์อะไร
เดี๋ยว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 ไปยืนเดี๋ยวไปยืนถ่าย
แบรนด์อะไรอ่ะ
วีลิแบนวี
อ่าแบรนด์อะไร
พี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปยืนถ่าย
ลิพีท
พีท
แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายเจ๊อย่าเพิ่งถ่ายเดี๋ยวไปยืนถ่ายเดี๋ยวไปยืน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอายืนถ่ายนู้นเหรอ
เออยืนถ่ายยืนตรง
เฮ้ยยืนยืนต้อง ลิปพีทลิปพีท
มัน
ย่อ
วิวไม่ดี
เช็คเช็คกับไมโครโฟน one two แบงเรเตอร์ฮิปฮอปนี่ตัวจริง ขอต้อนรับเข้าสู่ลิปพีชของจริงก็ลองมาดูกันก่อนดิลิปนี้ไม่ธรรมดาลอง ดูสิเขาบอกว่าของจริงปากยังสีชมพูหน้าก็ยังสีชมพูโอ้ไอสัตว์มดไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์บอสไอ้
นี่เหี้ยนี่อืมไป
ทาคอด้วยพี่มันจะได้อันนี้
คอด้วยเหรอ
คนขับคันนี้พี่
คอด้วย
ตาด้วยนะเปลือกตาได้ไหม
พี่
ใช่เปิดตาได้แก้มได้
เปลือกตาได้ปะ
มึงจะขับมั้ยล่ะ
ด้วยค่ะนะแก้มได้ค่ะ
ฮะ แก้มได้ด้วยเหรอ
ไม่บอดใช่ป่ะตาไม่บอดใช่ป่ะ
ใช่
เอาแก้ม
ต้องโชว์เบา
เอ้ยถือดิแทบเบิร์ดเบิร์ดถือกูแป๊บ เอามาเอาทาตาทาตาด้วย
เฮ้ยตาสีชมพูด้วย
ตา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 
แต่ถ้ามีทริปแข่งไม่เจ็บ
ตาด้วยนะอ่าตาตาตาฝั่งนี้โอเคแล้วปากด้วยโอเคไป
ทาตาด้วยทาตาด้วยอ่า เออ
ปากให้ดีหน่อยเออ
เฮ้ยแต่แม่งสีชมพูจริงนะเว้ยเกลือดูปากเกลือดิแม่ง
โอเค อ่าโอเค
อืม
สีชมพูเลย ผมชอบกิน
จากปากจากปากดำๆนะคะมัน
อ่ะแล้วนี่นี่นี่ทาตาแล้วใช่ป่ะ
สรุปแล้วสีชมพูหมดแล้ว
ทาตา
นี่ทาตาด้วยเหรอ
เออทาตาด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวตายอ่ะฮะ
ทาตาด้วยเดี๋ยวลองทาตาก่อน
ทาตาทาตาหน่อย
ตาตาตา
พี่อะไรอ่ะเฮ้ยพี่ชอบพี่มาดูแลหน่อยมา entertain หน่อยดี
อ่า
เออ
เออแบบไอ้เหี้ยคุณ
พี่เมย์เป็นไรเนี่ย
กูเจ็บท้องไอ้เหี้ย
เออ
เอาไหมอ่ะ
นี่คุณเป็นช่องคุณคุณต้องมาเปิดอันนี้ดิเออแบบโอ้โห
เออ
เออ
อุตส่าห์มาถ่ายเนี่ย
ไอ้ กูก็ไม่ค่อยว่างด้วยก็บังคับกูมาด้วยเนี่ยเออเอา
ใช่ พี่อะไรวะอะไรนะ
มาถ่ายเลย
ลิปพีช
อ่ะไป
อะไรนะจะให้กูทาพี่เมย์ด้วย
โอ้โห
ไม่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 ตายแล้ว
เฮ้ยเจ้าของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์
ตายแล้วตายแล้ว
เจ้าของแบรนด์อ่ะใช่ป่ะ
ตายแล้ว
โอ้
ต้องโดนอ่ะ
เฮ้ยพี่เอ้ยอย่างนี้ผมไม่โอเคนะเว้ย
ก็มาดิมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเรา
มาดิ
อะไร
เฮ้ย
ล็อกอ่ะล็อกอ่ะเกลือล็อก
เกลือล็อกเกลือล็อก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 
เกลือล็อกดิ เกลือล็อก
ล็อกเกลือล็อก
ล็อกเสื้อมันเขาล็อก
ล็อกดิล็อกดิลุมดิลุมดิรอเหี้ยอะไรลุมดิ
พี่ยอมมันหน่อยดิพี่ยอมมันหน่อย ขอดิ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮ้ยโอ้ยอะไรนะบอสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลากไปลากไปลากไปแบงค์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 ลากไป
ไปไปไป
เฮ้ย
แบงค์ลากไปแบงค์ลากไป
อะไรเนี่ยพี่เมย์
ลากไป
ไอ้เหี้ย
เฮียอะไรวะเนี่ย
ไอ้สัตว์เลย ควยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ที่คุยไว้ไม่ใช่อย่างนี้
เฮ้ยลิปติกกันน้ำดีป่ะ
โอ้
เออกันน้ำจริงว่ะ ลงน้ำแม่งลิฟต์ยังอยู่เลย
แบงค์กันน้ำดูเลย
เออ
เหรอ
อ่ะโอเคอันนี้อ่ะลิฟต์เนาะ อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เรา
ไม่ออกไม่ออกออกที่ไหนอ่ะลิฟต์ยังอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พีทเลเวอร์ ของดีจริง
ดูปาก
สั่งกันได้เลยปากกูยังอยู่เลยอ่ะ
ปาก ปากโบ๊ทยังไม่ออกเลยดิ
ยังไม่ออกเลยอ่ะ
แปะเฮ้ยไอ้แบงค์เนี่ยเมื่อกี้มันแปะ
ไอ้แบงค์ล้างยังไม่ออกเลยดิ
ยังไม่ออกเลย
นี่นะคะ
เฮ้ยเอาขึ้นเอาไอ้พระเอาเอา
สำหรับคนไม่เชื่อนะคะ นี่กันน้ำ
นี่ยังอยู่
ค่ะยังอยู่
โบ๊ทเอาไอ้เกลือขึ้น
อ่ะ
เกลือดูเกลือดูเกลือขึ้น
พี่เกลือเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแบงค์ขึ้นไอ้แบงค์มันตัวใหญ่
เอา เอาผมขึ้นก่อน
เป็นไร
เอาจับมา
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน
เอาดันไปแล้ว
ขึ้นมา มาขึ้นมาเลย
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์รอดไอ้แบงค์รอดแบงค์เอาไอ้เกลือขึ้นมา แบงค์เอาเกลือขึ้นมา
เฮ้ย
เฮ้ยสีดูไม่ลอกเลยว่ะ
แบงค์เอาเกลือขึ้นมา
มันทำไมมันกันน้ำได้เหรอ
เรือมาใช่กันน้ำได้
ขึ้นเองได้
พอ
แบงค์เอาเกลือขึ้นมา
พอ
ไม่เชื่อใช่ไหมทุกคนว่ามันกันน้ำได้
พอไอสัตว์พอ
เชื่อผมว่าของจริง
เป็น เป็นลิฟต์ที่แบบว่ารีวิวได้แบบ อะไรของ